ออที่ทุกคนเนี่ยป้าเล่าให้ฟังข่าวอ่ะ ป้าเล่าให้ไหมป้าไปอัดเนื้อข่าวเนื้อข่าวน่ะ อ่ามีมีผีบอกว่า มีผีน่ะ มีผีมาเข้าฝัน มีผีมาเข้าฝัน บอกว่าลุงพลเป็นต้นตอของแม่ชีกับพระตีกันวาสันวาป้าก็เลยบอกว่าผีคิดได้ไงเนี่ย ผีคิดได้ไง อืมโอ้โหพระกับชีรู้จักกันตั้งแต่ลุงพลยังไม่ได้รู้จักเลย พระกับชีตีกันทีปีหกเจ็ดหกแปดแล้ว แล้วลุงพลจะเป็นต้นตอได้ยังไงเออแต่ในข่าวป้าพูดเพราะกว่านี้ทุกคนแต่ว่าไลฟ์สดป้าก็พูดอย่างนี้แหละ เออเห็นไหมผีก็เดาไงเอ้ยผีบอกเลขไม่ถูกเลย ทุกคนนะผีก็เดา เดามั่ว เดาไม่มีหลักฐานอะไรเลย เดาแบบไม่ได้ดูข่าวเลยผีอ่ะ อืมใช่ไหม ถ้าผีดูข่าวผีจะรู้ว่าชีกับพระรู้จักกันตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วผีแล้วผีอ่ะก็ต้องรู้ว่าพระกับชีตีกันปีไหน ใช่ไหมแค่นี้แหละทุกคนมันดูง่ายๆ เมื่อคำถามมันโอ้โห คนตอบเนี่ยเออไม่ใช่คนตอบสิผีตอบ ตอบไม่ได้ยังไงข่าวเขาออกโคมคามโคมคามเขารู้จักเขารู้จักกันตั้งแต่ปีห้าสิบเท่าไหร่ก็ไม่รู้เออ ปีห้าแปดเขารู้จักกันปีห้าแปด เออ
มาสิบปี
เขาเขาเขามาตีกันตอนแก่คิดดูพระกับชีมาตีกันตอนแก่ปีหกเจ็ดหกแปดแล้ว แล้วแล้วบอกว่าลุงพลเป็นต้นตอ แมนบอเขาก็ตอบไปแล้วเออเขาจะลงให้หรือเปล่าไม่รู้เขาบอกว่าคนคิดน่ะคิดได้ยังไงไม่ดูข่าวดูข่าวเขาเลยไงเออ แมนบออันนี้ป้าพูดถูกหรือเปล่า
อันนี้อันนี้
ป้าพูดเสียงดังไปหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้มาจากไหน
เออผ่านมาสิบปีแล้ว
สิบปี
ไม่มีตังค์ใช้โมโหกันก็เลยตีกัน เฮ้ย คิดง่ายๆเลยเนี่ย
อันนี้เป็นอะไรอันนี้ข่าวอะไรครับ
เออ คนจะรู้สึกผิดรู้สึกบาปเนี่ยมันรู้สึกตั้งแต่ทำครั้งแรกแล้ว อะคนรู้สึกผิดรู้สึกบาปเนี่ยรู้จักตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว ไม่ต้องรอสิบปีหรอก ถ้าสิบปีแสดงว่ามันมีเรื่องตีกันแล้วผิดใจกันแล้ว มันถึงได้มีเรื่อง เออ ถ้ามันจะสำนึกผิดสำนึกผิดตั้งแต่ตอนแรกแล้ว ถามว่าพระผิดไหมพระผิดตั้งแต่คิดแล้ว ไม่จะพูดเรื่องพระเรื่องชีเนี่ยนักข่าวมาก็เลยนั่นไปเลย อืมในข่าวป้าพูดเพราะมากเลยนะแต่ไลฟ์สดเนี่ยตามนี้เลย เออ คือคือผิดทั้งคู่ คุณผิดทั้งคู่นั่นแหละ พระก็ผิดชีก็ผิด ถามจริงๆยุติกันเถอะ แม่นบ่ล่ะมันทำให้ศาสนามันเสื่อมเสีย ผิดชอบชั่วดีคุณรู้แก่ใจ ถ้าคุณจิตใจไม่เข้มแข็งพอนะ อย่าบวชเป็นพระ แค่พูดเกี้ยวพาราสีคุณคิดคุณก็ผิดแล้ว แมนบออืมชีก็เหมือนกัน ชีก็เหมือนกันนะ จริงๆตัวเองก็ผิดตั้งแต่เริ่มกินแล้วเอาไม่ใช่อะไรวะ <laughs> ชีก็ผิดตั้งแต่เริ่มคิดแล้วเออจริงก็จะไปร้องโน่นร้องนี่ให้เรื่องมันยืดยาวทำไม อายพระอายอายพระท่านอื่นอายชีท่านอื่น นี่แหละคือป้าไม่ค่อยพูดนะพูดนิดเดียว อืม เธอเถิดแล้วเปล่าสันวะแมนบอก ใช่ไหมล่ะทุกคนเออมันเป็นนิทานเป็นนิทานชีก็บอกพระสึกเถอะสึกเถอะสึกแล้วมาแต่งงานกัน นะแมน คือแบบว่าเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือถ้าตามที่มองเลยนะ ชีก็อยากให้พระสึก พระก็อยากให้ชีง้ออยากให้แสดงความรักเรียกร้องความสนใจไม่สึกไม่สึกพระไม่สึกค่ะ จะดูพระจะดูว่าอ่าเธอจะ คิดยังไงกับเราแล้วมาเนี่ยไม่สึก เสียงไม่ดังเท่าไหร่เลยว่าสันวะแมนบอกไม่ได้ใส่ไมค์ทุกคน อืมเฮ้ยปัญหาปัญหามันอยู่ที่พวกคุณเนี่ยเออพวกคุณที่เป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่เนี่ยคุณมีความสุจริตใจกันไหม เออ จิตใจพวกคุณเนี่ยรู้สึกอะไรกันไหม แมนบอ อะไรก็ตามแค่คิดก็ผิดแล้วถ้าอยู่ในผ้าเหลืองเนี่ยแค่คิดเรื่องพวกนี้ก็ผิดแล้ว อืม มันสิบาป แมนบอนักกฎหมายรู้กฎหมาย นักกฎหมายรู้กฎหมายแต่ทำผิดกฎหมายน่ะ มันความผิดมันเท่าทวีคูณ พระสงฆ์พระสงฆ์ห่มผ้าเหลืองอยู่รู้กฎของผ้าเหลืองดีไม่ให้ยุ่งกับผู้หญิง แม่นบ่ล่ะแค่คุณทำคุณคิดคุณก็ผิดแล้วความผิดมันก็เท่าทวีคูณ ถ้าเป็นฆราวาสนะ เฮ้อทุกเอียงแม่งสี่บาทเนี่ย ฆราวาสก็ทำได้ถ้าเมียไม่ดุผัวไม่ดุก็ทำได้ เออฆราวาสจะคบชู้สู่ชายผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยก็ทำได้อยู่ที่ว่าเมียอนุญาตไหมผัวอนุญาตไหมถ้าเมียรู้แล้วหัวจะแตกไหมผัวรู้แล้วหัวจะแตกไหม แมนบอ นี่แหละทุกคนปัจจุบันนี้เราจะถามว่าพระดีก็มี เออพระดีก็มีผีดีก็มีนะผีดีก็บอกเลขถูกเห็นไหมผีดีก็บอกเลขถูก ผีไม่ดีก็ สร้างปัญหาให้ชาวบ้านเขาหัวขนหัวลุกหัวหลอน อ่าลุงน่าแต่เกรงใจป้าไม่เกรงใจนะเพราะครั้งหนึ่งเคยด่าป้าโอ้โห ไม่ทำอะไรผิดด่าเอาด่าเอาก็จะบอกให้นะป้าเป็นคนที่จำเวรกรรมมันตามทันไม่ทันช้าก็ทันไวแหละ นะพระกับผีกลัวอะไรเดี๋ยวนี้ทุกวันเนี้ย ตามหัวข้อเลย คนเราเนี่ยถึงแม้จะไม่มีไม่มีภาพออกมาให้เห็นอย่างงู้นอย่างนี้นะแค่คำพูดเกี่ยวพาราสีคำพูดที่มันดูไม่เหมาะสมซึ่งพระไม่ควรจะพูดไม่ควรจะคิดไม่ควรจะพิมพ์ไม่ควรจะเขียนเนี่ยมันก็ผิดแล้ว อมิตาพุทธวสันวะนั่นเป็นไงล่ะ เอ้ยหัวพระวสันวะใช่ไหมทุกคน คือป้าไม่ได้พูดเรื่องนี้มานานมากเลยนะป้าจะไม่เข้าข้างนะผิดก็คือผิดนะคุณควรมีจิตสำนึก แค่คุณเกี่ยวพาราสีคุณก็ผิดแล้ว จริงๆไม่ต้องอ้างอะไรหรอกว่าวัดนี้สร้างมากับมือวัดนี้สร้างมากับมือแต่คุณสร้างมาคุณไม่รักษาศีลไม่รักษา คือถ้าคุณทำผิดศีลผิดกฎระเบียบเนี่ยคุณก็ไม่รักสถานที่ที่คุณพยายามรักษามา พยายามสร้างมา ใช่ไหมล่ะถ้าคุณรัก ในสิ่งที่คุณสร้างมา คุณต้องไม่ทำผิด คุณต้องไม่ทำสิ่งที่มันไม่ดีไม่งามวัดคุณถึงจะเจริญ ถ้าคุณทำสิ่งไม่ดีไม่งามขึ้นมาคุณก็ทำให้วัดคุณเสื่อมถอย พอวัดเสื่อมแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรดีคุณจะมาบอกว่ารักวัดนี้รักวัดนี้มันก็ไม่ใช่ เพราะคุณได้ทำลายไปแล้วเพราะทำลายไปเพราะตัวคุณเอง แม่นมาเพราะตัวท่านเองแล้วยังไม่สึก คิดง่ายๆเลย อย่ามาใช้คือป้าฟังแล้วก็ เออพานุบอกสร้างว่าเดี๋ยวพานุสิบาปย่ำ อันนี้จริงเพราะมันโยงมาหาลุงหลายครั้งแล้วไม่ไหวแล้วอะไรอะไรก็โยงมาที่ลุงนี่แหละไอ้ลุงก็เกรงใจอ้อมซ้ายอ้อมขวานักข่าวโทรมาก็สุดท้ายก็บอกว่าลุงโทรไปมันไม่จบไม่สิ้นสักที พระดีเราก็กราบก็ไหว้ พระไม่ดีเราก็ดูด้วยตาตัวเองนี่แหละ จะไปดูอะไรเหรอผิดก็บอกว่าผิดถูกก็บอกว่าถูก โอ้ยพากับซี่พากับซี่ตีกันกับมันย่องหาแต่พอจะพ้นนี่แหละ ปวดพ่อ มีคนเข้าไป